วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับ 9 ข้อควรรู้เพื่อเล่น Childe ระดับ Master นะครับสำหรับหัวข้อก็จะอยู่ที่ทางฝั่งซ้ายมือจอนะครับ ซึ่งหัวข้อทั้งหมดจะมี time stamp อยู่ที่ description อยู่แล้วนะครับ ใครรีบใครเร่งจะไปดูหัวข้อไหนก็ไปตรงนั้นได้เลยนะครับสำหรับใครที่รู้เรื่องอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ยังไงก็ค่อยๆไล่ไปทีละหัวข้อละครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆดูกันไปจะได้ไม่งง ผมพยายามอธิบายมันสั้นแล้วคิดว่าน่าจะไม่เสียเวลาพวกคุณมากมายนักถ้าพร้อมแล้วจะมาเสียเวลาพูดทำไมให้มากมายไปหัวข้อแรกกันเลยอย่าลืมกด sub ช่องด้วยนะเขา sub กัน80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคุณยังไม่ sub อีกเหรอหัวข้อที่1นะครับข้อดีและข้อเสียครับสำหรับข้อดีของ Childe เนี่ยคือตัว Childe เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถแปะน้ำได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งเหตุผลหลักๆเนี่ยมันมาจากการที่ Childe สามารถโจมตีปกติและชาร์จโจมตีโดยแยก ICD กันนะครับ ICD Text อยู่ด้านล่างนะครับมันเลยทำให้สามารถแปะน้ำได้ถี่ครับผมซึ่งมันก็ตามมากับข้อเสียที่ว่าถ้าไม่ได้ยืนในสนามแปะน้ำไม่ได้ยกเว้นมี CC แต่ว่า CC ก็ไม่ได้เพียงพอที่จะคอยแปะน้ำทิ้งไว้ได้ดีนะครับและยังมีเรื่องของระยะเวลาในการแปลงร่างที่ทำให้ Childe ไม่สามารถแปะน้ำได้มากขนาดนั้นเพราะว่าระยะเวลาไม่นานแต่ในช่วง burst สั้นๆเนี่ยแรงมากแน่ๆครับแล้วข้อดีต่อไปก็คือเวลาปกติที่เราเล่นทีม National เนี่ยเรามักจะใส่เป็นไรเดนเข้าไปเพื่อช่วยเติม damage และช่วย gen พลังงานใช่ไหมครับข้อเสียของทีมนั้นจะอยู่ตรงที่ว่า monster มันกระเด็นครับแต่ถ้าเราใช้เป็น Childe เนี่ยมันไม่กระเด็นครับแล้วเราก็สามารถใส่ตัวรวบเข้ามาได้ด้วยเพราะว่า Childe เป็นตัวแปะน้ำไปแล้วนั่นเองนะครับมันเลยทำให้เวลาเล่นกับ monster ที่สามารถกระเด็นจากการติด overload ได้เนี่ย Childe มักจะดูดีและทำเวลาได้ดีกว่าครับแต่ถ้ามอนที่ไม่กระเด็นไม่ต้องคุยกันไรเด่นดูดีกว่านะครับแล้วข้อต่อไปก็คือตัว Childe เองสามารถ burst damage ก้อนตอนที่กด ulti ได้หลักแสนเลยทันทีโดยพึ่งปฏิกิริยาธาตุ Vaporize หรือระเหยนั่นเองนะครับแต่ข้อเสียที่ตามมาก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากกดครั้งนั้นไปแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะให้เซียงหลิงเป็นคนทำ damage เป็นหลักซึ่งเราก็ต้องทำเทคนิค double tornado นะครับเดี๋ยวจะมีสอนให้ในหัวข้ออื่นนะครับมันเลยทำให้มันก็ require skill play สูงและเรื่องการแปะน้ำเนี่ยพอเวลานำไปเล่นจริงๆมันจำเป็นที่จะต้องตีให้โดน monster ในระยะแคบด้วยครับเพราะว่าตีไม่ได้กว้างเหมือนตัวละครอื่นๆนะครับฉะนั้นมันก็เป็นเหมือน pay off ที่คุณต้องจ่ายใช่ครับ damage มันแรงกว่าแต่ว่าระยะการตีมันก็แคบไปด้วยและก็ต้องใช้ฝีมือในการ pack monster ที่มากขึ้นด้วยนั่นเองครับแล้วก็ข้อดีอย่างสุดท้ายจริงๆมันเพิ่งมีเพราะว่าเราเพิ่งเจอไอ้บอสตัวนี้โผล่เข้ามาใน Abyss ครับก็คือเราต้องเอาธนูชาร์จยิงปีกมันนะครับพอดี Childe มันใช้ธนูอยู่แล้วก็เลยสามารถชาร์จยิงได้ครับมันนับว่าเป็นข้อดีไหมวะเนี่ยหัวข้อที่2ครับการโจมตีปกติที่ดันไปอยู่ที่ skill ครับโอเค หลักๆก็คือการโจมตีปกติของเราเนี่ยมันอยู่ในโหมด skill ครับเมื่อเราเปลี่ยนโหมดเข้ามานะครับเราจะใช้รูปแบบของการโจมตีเป็นระยะใกล้แทนแล้วก็ใช้ตัวคูณ damage ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตีปกติตอนเปลี่ยนโหมดหรือว่าการใช้งานการชาร์จโจมตีนั่นเองครับโดยตรงนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับว่านับเป็นการโจมตีปกตินะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในโหมด Elemental Skill ก็ตามนะครับฉะนั้นพวกธนูอย่างรัสก็จะบวกเต็มๆเลยสำหรับการทำ damage ตรงนี้แต่ Childe เป็นตัวละครที่มี damage มาจากหลากหลายแหล่งไม่ว่าจะเป็นการกด ulti การตีปกติหรือว่าการที่ Riptide จะระเบิดออกนะครับมันเลยทำให้สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลพอมันรวมกันออกมาแล้วเนี่ย Childe ก็เลยมี damage หลายแหล่งการใส่ Rust ก็เลยเป็นธนูที่ไม่คุ้มเรื่องเปรียบเทียบอาวุธจะอยู่ด้านหลังรอก่อนนะครับคนละหัวข้อกันฉะนั้นให้รู้ไว้ว่าการโจมตีในโหมด skill นับเป็นการโจมตีปกติครับผมโดย Moveset ปกติที่เรานิยมใช้กันจะเป็นการโจมตีสลับกับการกดชาร์จโจมตีครับผมเพราะว่ามันสามารถแปะน้ำได้ 2 ครั้งนั่นเองครับหัวข้อที่ 3 ครับแล้ว Riptide ของ Childe มันมีอะไรบ้างแล้วมันเอาไว้ทำอะไรครับโอเคเดี๋ยวเราคุยถึง Riptide Slash ก่อนละกันนะครับสำหรับ Riptide Slash เนี่ยจะเป็น damage ที่เกิดจากการที่เราเปลี่ยนเป็นโจมตีระยะใกล้ในโหมด skill ครับแล้วตีติด crit แล้วมันก็จะทำการแปะ mark ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะติด Riptide Slash ขึ้นมาครับ ตรงนี้เป็น damage ที่เป็น damage ระยะกว้างระดับหนึ่งครับทำให้ถ้ามันติดหลายตัวพร้อมกันตรงนี้มันก็โดนคูณได้หลายตัวมันก็เลยเป็น damage ที่แรงและทำให้เราเก่งกับ monster กลุ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ Riptide แรกคือ slash มาจาก skill ของเราครับต่อไปคือ Riptide Flash ซึ่งไม่ได้ใช้เลยครับปกติก็คือการกดคลิกซ้ายค้างให้โดน monster และมีการติดอย่างเงี้ยเปี้ยเปี้ยเปี้ยขึ้นมาครับแค่นั้นแหละครับชาร์จตีในโหมดธนูให้เต็มมันก็ติดแบบนั้นแหละฮะและอีกอันหนึ่งก็ยังคงอยู่ใน normal attack ก็คือ Riptide Burst ครับตรงนี้เกิดเมื่อ monster ตายครับมันจะดูคล้ายๆกับ Riptide Slash เลยครับเอาเป็นว่ามอนตายแล้วมันก็จะระเบิดแปะเป็น Riptide Burst ซึ่งตรงนี้มันก็โดนกันหลายตัวกันได้ chain ได้เหมือนกันนั่นแหละครับก็มีแบ่ง damage มาอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งพอได้ใช้บ้างกับมอนตัวเล็กๆครับและสุดท้ายก็คือ Riptide Blast ครับมี Burst แล้วมี Blast ด้วยนะ Riptide Blast การทำงานคือมันจะต้องติด mark ก่อนครับจะติด mark จากอะไรก็ได้ครับหลังจากนั้นเนี่ยพอมันโดน ulti Childe ในโหมดระยะใกล้นะครับมันจะมีการระเบิดซ้ำอีกหนึ่งครั้งตามมาทีหลังครับนั่นแหละฮะ Riptide Blast แล้ว mark ก็จะหายไปด้วยนะครับสรุปง่ายๆก็คือ Riptide ที่เราได้ใช้บ่อยๆคือ Riptide Slash ซึ่งมาจาก skill ครับและก็จะมีอันต่อมาก็คือเป็นตัว Riptide Burst ที่มอนตายเลยจะโดนครับ Riptide Flash เป็นการชาร์จยิงโดน monster ในโหมดธนูซึ่งไม่ได้ใช้และสุดท้ายคือ Riptide Blast ครับซึ่งก็ไม่ได้ใช้หรอกครับปกติเรากด ulti ในโหมดธนูกันอยู่แล้ว แล้วทำไมคนถึงนิยมกด ulti ในโหมดธนูกันมากกว่าล่ะครับโอเคเหตุผลง่ายๆเพราะว่ามันใช้พลังงานน้อยมากครับมันใช้แค่40โอเคมันเต็ม60ครับแต่มันกินไปแค่40ครับเหตุผลที่2คือระยะเวลาในการไล่มันสั้นกว่าเยอะมากครับที่เหลือเรามาแปะน้ำเพื่อให้เซียงหลิงเราแรงๆมันคุ้มกว่าครับเพราะว่าเราอยู่ในโหมด skill หรือโหมดตีใกล้ได้ไม่นานมันก็จะติด cooldown ครับเพราะว่าเวลาเราตีระยะใกล้มันมี cooldown มันจะมากขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลาที่เราใช้งานมันครับเลยทำให้ถ้าเราไม่มี C6 การจะไปกด ulti ในโหมดระยะใกล้มันค่อนข้างจะไม่สะดวกเขาเลยนิยมกดที่ระยะไกลแล้วก็มันทำ damage ได้คุ้มกว่าด้วยครับเพราะว่าเราแปะน้ำได้นานขึ้นนั่นเองครับต่อไปคือการ double Perenado ครับผมก็อย่างคลิปที่เห็นแล้วครับมันง่ายนิดเดียวครับจริงๆเทคนิคนี้คนที่เจอคนแรกนะครับไม่รู้เป็นใครแต่ว่าเห็น Midnight Max บอกว่าดูมาจากคนจีนเพราะว่าผมได้รับการเรียนรู้มาจากน้องแม็กอีกทีนึงนะครับหลักๆก็คือเราพยายามวิ่งไปตามทางเดียวกันกับพายุซึ่งมีการ recheck ซ้ำแล้วนะครับมันเร็วกว่าวิ่งทวนนะครับฉะนั้นเราก็จะวิ่งตามพายุและทำให้มันเบิ้ลแบบนี้นั่นเองนะครับวิธีการก็อย่าลืมนะครับกด N1C ถ้ากดได้ถ้ากดไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพื่อย้ำให้น้ำมันนำไว้ตลอดเพื่อให้เซียงหลิงติดระเหยทุกครั้งแล้วก็ต่อให้มันเบิ้ลมันก็ยังคงติดระเหยได้อยู่ดีเทคนิคนี้ทำเพื่อเร่งให้ ulti ของเซียงหลิงมันแรงขึ้นซึ่งนั่นแหละครับมันจุดเด่นของ Childe ครับคือแปะน้ำตอนที่ยืน field ครับหัวข้อที่6นะครับ Artifacts เราจะใส่อะไรดีโอเคหลักๆยืนพื้นนะครับ Childe เราจะไม่ใส่สีน้ำนะครับดูรูปนี้เลยครับจะได้รู้ว่าทำไม Childe เราถึงไม่ใส่สีน้ำนะครับเหตุผลง่ายๆก็เพราะว่าณปัจจุบันนะครับเวลาที่เรานำไปเล่นกับตี้เซียงหลิงเป็นเน็ตเราจะทำการแปะน้ำเป็นหลักแล้วก็ทำ double Tornado ตามที่ได้สอนไปนะครับเลยทำให้เราไม่ได้ตีเต็มที่นั่นเองครับแต่ถ้ามีสีน้ำอยู่แล้วไม่ต้องไปแก้นะครับเพราะ damage ที่เราใช้ตั้ง 100% คือใส่ยำ2น้ำมันเองนะครับฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณอยากโอเคที่สุดในเรื่องของ damage เราก็ใส่ยำไปเลยครับที่โบนัสความเสียหายน้ำครับผมส่วนถ้ามันหาไม่ได้จริงๆการที่คุณใส่เป็น attack ทั้ง2เซตเลยมันก็ไม่ได้แย่ครับหรือถ้าเกิดว่าคุณจะใช้เป็นความชำนาญธาตุมันก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะหมายถึงยำเป็น Wanderer หรือ Gilded เข้าไปนะครับเหตุผลง่ายๆก็เพราะว่าตัวเราก็ต้องใช้ความชำนาญธาตุในการกด ulti ให้ติด Vaporize หรือระเหยแรงๆนั่นเองนะครับซึ่งคุณจะไปยำเป็น Attack กับ EM ก็ได้หรือน้ำกับ EM แบบรูปเมื่อกี้นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าพี่พลังงานผมขาดง่ายมากเลยครับคุณก็ใส่เป็น2น้ำกับ Emblem ก็ได้หรือคุณจะไปใส่เป็น Emblem แล้วก็เอาไปบวกกับ ATK ก็ได้ครับแต่ถ้าคุณขี้เกียจฟาร์มของเก่ามีอยู่แล้วคุณไปคุย Noblesse มาใช้ก็ได้ครับเพราะว่า2 Noblesse 2น้ำกับ2 Noblesse 2 ATK คุณก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับคือมันต่างกันแค่นิดเดียวสุดท้ายแล้วถ้ามูลค่ามันเยอะกว่ากันประมาณหนึ่งมันใช้แทนกันได้เลยครับไม่ต้องไปซีเรียสเอาที่ของคุณมีนะครับฉะนั้น Childe เป็นตัวละครที่ทำ Artifact ง่ายมันไม่ใช่เพราะว่าตัวละครมันถูกออกแบบมาให้ทำ Artifact ง่ายนะครับแต่ว่ามันมี damage หลากหลายแหล่งนั่นเองนะครับโดยเปอร์เซ็นต์นี้จะต้องเป็นตี้ไฟ แล้วก็สามารถกด ulti แล้วติด Vaporize ได้เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณกด ulti ติด Vaporize ไม่ได้ไอตัวเลข damage ที่คุณเห็นนี้จะใช้ไม่ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติคุณไปเล่นกับทีม Frozen เนี่ย การที่คุณใส่เป็น Artifact 4 น้ำแข็งกลับกลายเป็นแรงที่สุดนั่นเองนะครับอย่าไปทำ crit rate ล้นเยอะนะ รู้ว่าใส่ Polar กัน แต่ถ้าใส่เพาก็สวยเลยพ่อหนุ่ม Thundering Pulse นะ หัวข้อที่ 7 ครับ อาวุธครับ ดูตามที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้เลยนะครับผม โดยเราใช้ 100%เนี่ยที่ Viridescent เพราะว่าพูดกันตามตรงถ้าเราไม่นับเรื่องดวงเนี่ยนะครับ ไอชิ้นที่หาได้ง่ายที่สุดเนี่ยมันคือตัวธนู BP แค่คุณเติม BP คุณก็ได้เลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ส่วนถ้าแรงขึ้นไปกว่านี้ก็ไปดูที่อันต่อไปเลยครับ ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ ผมแจ้งก่อนนะครับไออันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ได้ buff จากใครเลย หมายความว่าจากเบนเน็ตก็ไม่มีทีม 2 ไฟก็ไม่มีแล้วก็คาซึฮะก็ไม่มีนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามี buff เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นรูปนี้ครับ คุณก็จะเห็นว่า 100%เนี่ยมันก็เป็นที่ Viridescent แต่คราวนี้รัสมันจะดูแย่ลงมาแล้ว เพราะว่า ATK เราได้จากเบนเน็ตมาแล้วนั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้ตอนนี้พอคุณมี buff เบนเน็ตแล้วด้วยเนี่ยธนูเขียวภาษีดูดีกว่าแล้วเอมอสมันแรงกว่ากันเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ และถ้าแรงขึ้นไปก็ตามที่เห็นเลยครับ คุณอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห อย่างนี้ผมมี Aqua ผมมี Hunter Path ผมต้องไปเปิด Polar ใช่ไหม ไม่อะฮะ เหตุผลเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ดูเอาครับมันต่างแค่นิดเดียวไอ้4%ที่เห็นเนี่ยมันเป็น 4%ที่มันเป็นความต่างเทียบจาก 100%ที่ธนูเขียว พูดง่ายๆคือธนู 5 ดาวมีอะไรก็ใส่แค่เบาสุดมันคือ half แค่นั้นเองนะครับ ถ้าคุณมีธนูม่วงอยู่แล้ว อาวุธเนี้ยมันบวก substat เป็น critical damage อย่าหาทำไปใส่เป็น crit rate นะครับ อันนี้ซีเรียสนะครับ เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเปลี่ยนธนูเป็น Polar ซึ่งมันเป็น crit rate ใช่ไหมครับ คุณต้องเปลี่ยนส่วนหัวแน่ๆ เพราะเดิม balance artifact ของคุณมันเหมาะกับธนูม่วง ถ้าคุณไปเปลี่ยนเป็นธนู Polar ขับยังไงคุณก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่า crit rate คุณมันเกินถูกไหมครับ ยกเว้นว่า stat บางประเภทซึ่งโอกาสหาได้ยากนั่นเอง ฉะนั้นถ้ามีธนู 5 ดาวแล้วไม่ต้องคิดจะเปิดธนูเลยเลยครับ ใช้ไปเลยครับ ส่วนอันนี้คือรูป Golden Ratio นะครับ คุณก็ไป cap เอาเลยนะครับ เราจะไปแบบเร็วนิดนึงจะทิ้งไว้ให้รูปละประมาณ 3 วินาทีนะครับ มีทั้งหมด 3 รูปวันนี้รูปที่ 1 แล้วก็นี้รูปที่ 2 ครับ และก็รูปสุดท้ายครับ cap แล้วไปทำเอาเองเด้อแต่จริงๆไม่ต้องซีเรียสนะครับ เอาเท่าที่ได้ ทีนี้เรื่องทีมของ Childe จะไปทีมไหนได้บ้างครับ ปกติเราก็จะนิยมเล่นกับทีมไฟเป็นหลักนั่นแหละครับ ก็คือ Childe ที่ไปเล่นกับเซียงหลิงนั่นแหละครับ โดยปกติเนาะแต่จริงๆแล้ว Childe สามารถเล่นทีมแช่แข็งก็ได้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันสามารถทำเวลาได้ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ดีเพราะว่าเราล็อก position ไว้ตีได้ แล้วก็ช่วงว่างเนี่ยก็ให้สลับตัวอื่นมายิง แต่ว่า มันไม่ได้เป็นทีมทรงประสิทธิภาพแบบทีมไฟนะครับบอกไว้ก่อนแต่ว่ามันไม่ได้แย่และมันเล่นจริงได้เผื่อว่าคุณจะเบื่อนะครับผมหรือจะเป็นทีมที่มันเกี่ยวกับมะเฟืองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมะเฟืองเฉยๆหรือว่าจะเป็นมะเฟืองเผามะเฟืองช็อตมีหมดเลยครับ แต่ Bountiful Core ผมว่ามันเล่นยากไปหน่อยนะครับไม่ได้ใส่คลิปมามันจะแตกเอาหรือคุณอยากจะกลับสู่ old school กลับไปเล่น Childe ไฟฟ้าเฉยๆที่ไม่ทำอะไรเลยก็ได้ครับแต่ว่าทีมนี้มันไม่ได้แรงนะครับข้อดีอย่างเดียวของ Childe ทีมนี้คือเวลาตีแล้วเลข damage มันขึ้นเยอะมีทั้งฟิตมีทั้งเปโตช่วย damage มันขึ้นเยอะๆนะครับมันก็สนุกดีนะครับแต่ว่าใช่ครับมันทำเวลาได้ไม่ดีขนาดนั้นแต่ถ้าคนของถึงมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับเผื่อว่าคุณจะเบื่อจะได้สนุกสนุกกันนะขอฝากสปอนเซอร์หน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่อง ping ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตามนะครับที่แอปพลิเคชัน UU Game Booster มีทั้งหมดนะครับมีให้ใช้ทั้งใน PC แล้วก็ในมือถือนะครับเอาใน PC ก่อนนะครับ Genshin Impact สามารถใช้ได้นะครับโดยที่คุณไม่ต้องเป็นความกังวลใดๆเพราะว่า HoYoverse หรือ mihoyo เนี่ยเป็น partner กับ UU Game Booster นะครับถ้าเกิดว่าคุณโดนแบน เขาจะเป็น partner กันทำไมผมก็งงเหมือนกันนะครับเนี่ยฉะนั้นใช้ได้นะครับไม่ต้องกลัวโดนซึ่งวิธีการใช้ง่ายมากครับกดคลิกเข้าไปที่ตัวเกมกด Boost แล้วเสร็จเลยทันทีนะครับณตอนนี้แอปพลิเคชันคุณดาวน์โหลดมาโดยใช้ลิงก์ที่อยู่ใน description ของผมคุณสามารถใช้ได้ฟรีเลยนะครับก็ลองดูนะครับในบางช่วงเวลาหรือว่าในบางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยหรือเครื่องบางเครื่องถ้าเน็ตดีมากๆอยู่แล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้ส่งผลเรื่องของค่า ping ที่ลดลงเยอะหรืออาจจะเท่าเดิมครับแต่ว่าสำหรับคนบางคนหรือคนที่เล่นโดย Wi-Fi เนี่ยการันตีดีขึ้นแน่ๆครับผมไปดูหน้ามือถือกันบ้างครับสำหรับแอปพลิเคชันในมือถือนะครับก็คือมุมขวาล่าง UU Game Booster นี่เลยคุณก็แค่กดคลิกเข้าไปนะครับก็มาเลยคุณเจอเกมไหนคุณก็กด Boost แบบนี้ได้เลยครับแล้วคุณก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่คุณต้องการจะเล่นอย่างผมเล่นที่เซิร์ฟเอเชียผมก็กดเลยแค่นี้ก็ boost ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะมีการแจ้งเตือนว่าโอเคตอนนี้คุณกำลังใช้เน็ตมือถืออยู่นะครับเราก็โอเค boost หรือถ้าไม่โอเคก็ไปต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยใช้ได้หมดเลยนะครับหลังจากที่คุณทำการ boost มาแล้วนะครับมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับว่าโอเคตอนนี้นะครับเราใช้งานได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับพอกดเสร็จปุ๊บ boost ทุกอย่างเรียบร้อยเขาก็จะบอกให้เราเปิด Genshin Impact ได้เลยแต่ว่าพอดีผมไม่เปิดจะโชว์หน้านี้ให้ดูนะครับ สำหรับทีมไฟนะครับโดยปกติเราจะนิยมเล่นเป็นทีม National Team อยู่แล้วก็คือ Childe เซียงหลิงเบนเนตส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเรามักจะใส่คาซึฮะหรือซูโครสมาเพื่อลดต้านทานไฟหรือถ้าเกิดว่าคุณทำ Childe กด skill ก่อนอย่างเงี้ยคุณก็จะสามารถลดต้านทานน้ำไปด้วยได้นะครับซึ่งก็เล่นให้ดูไปเรียบร้อยแล้วเนาะโดยเราจะส่ง buff หนังสือให้กับเซียงหลิงนะครับถ้ากรณีที่เราใช้เป็นตัวซูโครสเพราะว่าเซียงหลิงทำ damage ได้มาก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 นะครับเพราะว่าน้องเอา ulti มา snapshot เรื่องของ Attack ได้ แล้วก็ค่าความชำนาญธาตุสำหรับเซียงหลิงที่เล่นทีมระเหยสามารถ snapshot ได้ด้วยนะครับถ้าไม่มีปรับอะไรอีกนะหมีแต่ถ้าแบบนี้ใครๆเขาก็เล่นกันแล้วก็บางคนเนี่ยตัวลมเขาต้องเอาไปใช้ที่อื่นสภาพมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นตอนนี้เลยครับคือคุณเอาโรซาเลียมาใช้แทนได้ครับและใช่ครับ Childe คุณจะสามารถทำให้ monster ติด frozen ได้ในบางสถานการณ์ฉะนั้นตัวเซียงหลิงเองถึงแม้จะไม่ได้ลดต้านทานธาตุแต่ว่าเรื่องตัวคูณ damage จะเปลี่ยนจากระเหยเป็นละลายครับซึ่งมันจะแรงขึ้นอีกเยอะมากๆเลยนะครับในบางฮิตแล้วก็มีตัวโรซาเลียช่วยเติม damage แต่ถามว่าทีมแบบเนี้ยมันจะสู้ทีม National ได้ไหมสู้ไม่ได้นะครับ <laughs> แต่ว่ามันใช้ได้ครับผมก็ลองดูตามที่คุณเหมาะสมจะมีคือคนบางคนเนี่ยเขามีตัวลมเพียงแค่ซูโครสไม่นับ MC ที่เป็นธาตุลมได้แล้วข้อซูโครสไปเล่นทีมอื่นการใช้ตัวเลือกแบบนี้ก็ดีมีประโยชน์ครับส่วนเรื่องการแพ็กมอนก็จะเปลี่ยนจากการที่เราใช้ลวกเป็นเราใช้ น้ำแข็งเพื่อให้มอนล็อก position อยู่กับที่นั่นเองครับ ต่อไปคือทีมแช่แข็งครับ คือทีมนี้ข้อดีหลักๆ คือมันตีมันครับโดยเฉพาะใครที่มี Childe C6 และอยากใช้ C6 คุ้มๆเนี่ยโอตี้นี้เล่นดีเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีนะครับ ก็คุณสามารถใส่ตัวที่ทำให้ monster ยังคงติดสถานะน้ำได้อยู่ อาทิเช่นโคโคมิโมนา แล้วในระหว่างช่วงที่คุณรอ cooldown Childe เนี่ย คุณสามารถเอาตัวการหวีมาชาร์จยิงรอระหว่างนั้นได้ครับ ตีนี้ก็โอเคดูดีมีประสิทธิภาพเลยครับ หรือถ้า feel แบบว่าคือพี่ผมอยากใช้เย่หลามบ้างอะคือแบบผมเปิดมาผมยังไม่ได้ใช้เลย ก็ใช้ได้ครับ แค่มีตีธรรมดาแทรกไปมันยังคงสามารถแปะน้ำได้อยู่นั่นเองนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ดูในคลิปแล้วกันครับคำตอบคือมันใช้ได้ มัน maximum ไหมมันไม่ แต่ถ้าอยากเล่นยังไงมันจบ content เงินได้อยู่แล้วครับผม ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเอาตัวอื่นมาเล่นในสล็อตน้ำเนี่ยจริงๆมันใส่ได้หลายตัวเลยนะ ขอแค่มันแปะน้ำทิ้งไว้ได้ คุณจะไปใช้พวกชิงชิวหรือโมนาก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงในสล็อตนี้เนี่ยตัวฟรีที่มีมันก็คือตัวสล็อตน้ำ1ตัวแล้วก็น้ำแข็ง1ตัวนั่นเองนะครับหมายความว่าคุณจะเอาการวีออกก็ใส่เป็นโรซาเลียหรือเคยะมันก็ได้เช่นเดียวกันครับ ต่อไปคือทีมมะเฟืองช็อตครับซึ่งไอทีมนี้เนี่ยมันก็ต้องการแค่น้ำพืชแล้วก็ไฟฟ้าเนาะอีกตัวหนึ่งอยากใส่อะไรใส่แล้วแต่สถานการณ์ของคุณเลยฉะนั้นเอา Nahida ไปดูก่อนครับคุณจะเห็นว่าใช้ Nahida มันดูดีเนาะโอ้เกรดก็แน่นโอ้โหแบบแถมแปะติดตัวมอนด้วยแต่ในความเป็นจริงคือ ถ้าคุณดันไปเจอมอนที่มันตายง่ายๆครับมันจะปวดหัวเนาะเพราะว่ามันไม่สามารถแปะพืชต่อได้แล้วเพราะว่ามอนมันตายไปแล้วครับ mark มันไม่ได้ข้ามไปต่อได้หมายถึงของตัว Nahida นะครับถ้างงข้อควรรู้ Nahida อยู่ข้างล่างนะครับแต่กลับกันถ้าคุณใช้เป็น MC เนี่ยคุณจะเห็นว่าโอเคเราสามารถตีได้นานขึ้นครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนจากการแปะพืชที่ตัว monster เป็นใช้ดอกบัวของ MC เป็นคนแปะนั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้เราสามารถเล่นกับมอนที่มันมีหลายหลายเซตได้ง่ายกว่าการใช้ Nahida นะครับ แต่ยังไงถ้าเกิดว่าเป็นมอนเดียวหรือมอนที่มันเลือดเยอะเนี่ยการใช้ Nahida มันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เรื่อง damage มันก็ดีกว่าเยอะนะครับผมด้วยความที่เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าเฮ้ยมันมีสล็อตว่างอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมใส่เคยะไปช่วยแพ็กมอนก็ได้ครับผมก็เคยะแล้วก็พอดีไม่ค่อยได้ขายเคยะขายบ้างนะครับพอดีตัวมันฟรีอยู่แล้ว คุณก็จะเห็นว่ามันไม่ได้แย่เลยนะ พอใส่เคยะเข้ามาเนี่ย เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันมีการช่วยล็อก position monster ก็คือเราตีเป็นน้ำพอเวลาน้ำมันนำมอนมันติดน้ำแข็งเนี่ยแล้วมันก็โดนมันก็ติด frozen แล้วก็ Childe ยืนตีต่อได้ยาวทำให้มะเฟืองที่ตกมันก็อยู่ใกล้ๆกันแถวนั้นแหละครับเวลามันตกมันก็เลยตกเยอะขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าเราได้ตีหลายตัวพร้อมกันนะครับใช้งานได้นะโอเคแต่ถามว่าโอเคไปใช้เป็นคาซึฮะช่วยระเบิดมะเฟืองมันจะดีกว่าไหมมันก็ใช่ครับแต่สำหรับคนที่ไม่มีไอสล็อตแบบนี้มันใช้ได้นะครับหรือว่าคนอวยก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อไปมะเฟืองเผาครับสำหรับมะเฟืองเผาเนี่ยมันก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าสล็อตที่เดิมเราใส่เป็นไฟฟ้าเราแค่เปลี่ยนไปใช้เป็นไฟแทนแค่นั้นแหละครับเพื่อให้เป็นคนระเบิดนั่นเองนะครับแต่ว่าจริงๆผมแนะนำไปเลยแบบเต็มๆมันก็จะเหมือนกับตัวอายาโตะเบอร์เจียนเนาะโดยอันนี้เราจะใช้เป็น Childe เบอร์เจียนครับถ้าใช้เป็น Nahida มันจะดีมาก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 ครับผมเพราะว่ามันแรงแล้วมันบวก EM ด้วย Childe เนี่ยมันสามารถเอา EM มาทำระเหยได้นะครับเหมือนที่คุณเห็นนี่แหละมันโดนเปี้ยไปมันก็แรงมากเลยครับสล็อตที่ใช้ที่แนะนำจริงๆนะครับก็จะเป็น Childe Nahida แล้วก็ตัวอะไรก็ได้ที่ทำให้มันเป็นไฟได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องยืนในสนามครับอย่างกรณีนี้ที่คุณเห็นเราใช้เป็นคาซึฮะครับส่วนใครอยากดูโทมะมันอยู่ที่ตอน special team ตอนท้ายสุดตอนจบคลิปไปรอดูตรงนั้นแล้วกันนะครับซึ่งพอขายแบบนี้แล้วเราก็ขายกันอยู่ว่า Childe เป็นตัวแปะน้ำแล้วทำไมเราไม่ใส่เซียงหลิง Childe Nahida แล้วก็เบนเน็ตไปเลยล่ะครับตีบอสให้ดูครับใช้ได้นะครับแล้วตี้เนี้ยผมลองแล้วนะทำ double เพโนโดมันไม่ทันนะครับแล้วก็ Childe มันสามารถติด Vaporize ได้หลายฮิตด้วยอย่างที่คุณเห็นเลยนะครับแล้วก็ยังคงทำให้น้ำนำได้บ้างอยู่ในบางจังหวะนะครับแล้วแต่จังหวะเนาะคุณน่าจะเห็นในคลิปณตอนนี้เลยนะครับมันไม่ได้ห่วยเลยนะครับแรงไร้สาระเหมือนกันนะครับในกรณีที่คุณต้องเอาตัวลงมาใช้ตัวอื่นแล้วคุณมี Nahida เนี่ยเอาน้องมาเล่นแบบนี้ได้นะครับอย่าลืมข้อดีของตัวมะเฟืองเผาที่มันต่างจากมะเฟืองช็อตเพราะว่า Childe เอา EM มาทำระเหยได้ครับแต่กลับกันถ้ามันเป็นมะเฟืองช็อต EM มันเอามาใช้ทำระเหยไม่ได้ไงเพราะมันติดแค่ไฟฟ้านะครับฉะนั้นการที่มี Nahida ในตี้นี้มันดีมากๆครับต่อไปทีมมะเฟืองแช่แข็งอันนี้ทำเอาฮาให้ดูกันนะครับซึ่งมันไม่ได้แย่นะตัว damage ของมะเฟืองเนี่ยมันก็โอเคครับข้อดีของการเล่นมะเฟืองแบบนี้คือเวลามันติดมะเฟืองเกินจำนวน5ลูกใช่ไหมแล้วเราทำให้ monster มันติดแช่แข็งอยู่มันเดินไปไหนไม่ได้เนี่ยยังไงมันจะโดนระเบิดมะเฟืองแน่ๆส่วนมะเฟืองธรรมดาที่เป็นของนีลูซึ่งก็คือ Bountiful Call ไม่แนะนำให้เล่นนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่เอาตัวน้ำยืนในสนามครับโอกาสที่คุณจะใช้ชีวิตรอดมันยากไปถึงตัวน้ำที่ฮิวได้นะครับฉะนั้นก็ไม่แนะนำแต่ถ้าอยากจะเล่นแล้วคุณเล่นแล้วได้เนี่ยก็เล่นได้นะครับแค่เราไม่แนะนำเพราะว่ามันแอบเล่นยากนิดนึงเรื่องของฮิวนั่นเองนะโดยทีมนี้เวลาคุณตีตีไปเนี่ยคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้มอนมันอยู่ใกล้ๆกันแล้วตีหลายตัวพร้อมกันครับแค่นั้นเองแล้วถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวมะเฟืองก็ระเบิดแป้ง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 โดนกันเองเรียบร้อยแล้วก็จบเท่ๆที่คุณเห็นเลยครับและทีมสุดท้ายครับมันเป็นทีม old school สมัยก่อนนะครับก็คือทีม Childe ที่เล่นกับเปโตกับฟิชนั่นเองครับจริงๆผมมีชื่อทีมคือทีมมังกรฟ้าครับครับผม ซึ่งทีมนี้สำหรับคนที่เล่น C6 แล้วต้องการ damage แบบสดๆเยอะๆครับแล้วมีตัวเลขขึ้นเยอะๆๆๆๆๆไปหมดเนี่ยทีมนี้ตอบโจทย์นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับถ้าไม่มี C1 ทีมนี้เล่นยากมากนะครับเพราะว่า Childe อยู่ในโหมดน้ำแปะได้แค่แป๊บเดียวเองนะครับทีมเนี้ยผมเอามาให้ดูเผื่อว่าคนที่อยากจะเล่นเอาไปเล่นดูนะครับในความเป็นจริงแล้วทีมนี้ประสิทธิภาพจะสู้ทีมอื่นไม่ได้นะครับแต่ว่ามันสนุกดีแล้วก็เวลาเนี่ยต่างกับทีมอื่นใช้คำว่าเห็นได้ชัดอยู่เลยนะครับหลัก10วินาทีเลยนะครับแต่ว่าผมก็ใช้จบคอนเทนต์ได้นะแต่ของผมมันสุดแล้วไงแต่เผื่อพวกคุณเบื่อก็ลองเล่นดูได้นะครับมันจะทำให้คุณนึกถึงภาพวันวานตอนที่Childe มาในเกมนี้ครั้งแรกครับหัวข้อต่อไปหัวข้อที่9นะครับ Constellation ครับโอเคง่ายๆเลยผมแนะนำว่าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีสัก C1 ครับแต่ว่าถ้าอยากแปะน้ำมานานมีสัก C1 ไว้ก็ได้ครับแต่ว่าผมบอกตรงๆเลยนะครับมันไม่ได้ซีเรียสและไม่จำเป็นต้องมีเลยครับผม C1 คือทำให้ cooldown ของ skill ของเรามันสั้นลงครับ C2 ช่วยได้เยอะมากครับกับการตีมอนกลุ่มซึ่งปกติมันก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วเพราะว่าถ้ามอนกลุ่มมันตาย1ตัวมันให้พลังงานเรา4ถ้ามันติด mark อยู่นะครับครับได้แค่เราแล้วก็ค่ารีพลังงานไม่มีผลไม่รู้จะเอาไปทำอะไรปกติมอนกลุ่มมันก็ไม่ต้องการพลังงานอยู่แล้วแม่งแจกอย่างเยอะเลย C3 อันเนี้ยมีประโยชน์ครับมันเพิ่มความแรงในการตีปกติของเราเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันบวกที่ตัวคูณ3เลเวลเนาะแต่คุณต้องเข้าใจครับว่ากว่าคุณจะมาถึงเนี่ยแม่งผ่านไป 2C มันก็เลยแพงแล้วก็ไม่ได้มีนัยสำคัญเพราะอย่าลืมเราเอาChilde ไปเล่นกับเซียนหลิงเป็นหลักเพื่อทำ double เพลโดใช่ไหมครับหรือเล่นกับทีมอื่นก็ตามแต่ไปเนี่ยมันไม่ได้มี damage หลักมาจากการตีปกติเยอะหรอกครับอย่างที่บอกว่ามันมาจากหลากหลายแหล่งฉะนั้นมันดีมันมีประโยชน์แต่ว่ามันไม่ได้ peak ขนาดนั้นครับต่อไป C4 นะครับให้คิดง่ายๆแล้วกันนะครับตัวลิปไทประเภทที่เกิดจากการตีปกติกับการชาร์จธนูยิงตรงนี้มันจะมีการระเบิดซ้ำขึ้นมาได้ครับโดยจะติดทุกๆ4วินาทีแค่นั้นแหละฮะอันนี้ไม่ต้องยืนสนามมันก็ติดนะครับขอให้มอนมันติดมากอยู่ C5 อันนี้มีผลมากๆกับคนทำ speedrun เพราะบวก level ulti ครับมันทำให้เราสามารถ ulti ทีละ 300,000 400,000 ได้เลยครับครับแต่ใช่ครับกว่าจะถึง C5 ก็แทบจะไม่มีการกินข้าวกันอยู่แล้วและ C สุดท้ายคือ C6 อันเนี้ยจะเป็น C ที่ผมค่อนข้าง happy นะครับเพราะว่ามันทำให้เวลาเรากดใช้ท่าไม้ตายในโหมดตีระยะใกล้มันจะ reset cooldown skill เราทันทีและใช่ครับ C1 จะกลายเป็นขยะทันทีครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่คุณเห็นตอนนี้ก็จะเป็นพวกตี้เฮฮาที่อัดไว้ให้เป็นเหมือน special track ตามธรรมเนียมข้อควรรู้ในเวอร์ชั่นใหม่ๆนะครับก็ดูไปเพลินๆและกันระหว่างที่ผมพูดไปนะครับชอบหรือไม่ชอบตรงไหนยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะครับอะไรที่พอจะปรับแก้ได้ก็จะปรับให้นะครับแล้วอย่าลืมถ้าเห็นว่าคลิปมันมีประโยชน์นะครับรบกวนหน่อยกว่าจะได้แต่ละคลิปอัดกันหลายวันมากนะครับก็ รบกวนฝากคนละไลค์นะครับหรือว่าถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็กดแชร์ให้ด้วยอย่าลืม subscribe ช่องนะครับใครอยากดูผม stream ปกติผม stream ทุกวันนะครับช่วงประมาณ2ทุ่มถึง2ทุ่มครึ่งจะขึ้น stream นะครับผมรายการหลักๆของผมก็จะมีร่างมืดที่คอยเล่น Abyss ให้ ID ทางบ้านซึ่งก็เล่นให้ฟรีนะครับแล้วก็จะมีรายการซุ้มยาดองซึ่งก็จะเป็นรายการที่เราจะดู Artifact ให้กับเพื่อนๆนะครับก็รายการทั้งหมดพวกนี้ผมทำมา2ปีกว่าแล้วทั้งนั้นนะครับทำตั้งแต่ยัง stream ใน Facebook ไม่มีคนดูเลยครับยังไงใครมีปัญหาเรื่อง Artifact หรือจะแวะมาสอบถามอะไรก็ลองแวะมาละกันครับรายการหลักๆก็คือ2รายการนี้ของช่องเรานะครับยังไงแวะมาพูดคุยกันได้นะครับสงสัยอะไรก็แวะมาถามคอมเมนต์ก็พิมพ์กันไว้ก็ถ้าสะดวกจะรีบมาไล่เคลียร์ตอบให้พอดีช่วงนี้ติด Overwatch หนักจัดเลยครับผมขอให้มีความสุขกับทีมที่ผมจัดมาให้เฮฮากรุบๆตอนท้ายนะครับอย่าลืมนะครับเล่นเกมอย่างมีความสุขไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายขอแค่มันผ่านคอนเทนต์ได้ก็พอเพราะว่าผู้พัฒนาเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้เรามีความวิตกกังวลในการลง Abyss เขาก็เลยไม่ทำ Abyss เพิ่มชั้น 13 ให้ผมครับขอบคุณมากครับอย่าวิตกกังวลกันนะเผื่อฟุกก็ทำเพิ่มให้